สวัสดีครับ วันนี้เราพามากินร้าน Summer Thon เนาะเป็นร้านอาหารร้านคาเฟ่แล้วก็มีจุดถ่ายรูป แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังมีจุดที่เครื่องบินผ่านด้วยนะ เวลาช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง แล้วก็ช่วงบ่ายสองครึ่งของทุกวันนะครับ จะมีเครื่องบินผ่านแล้วก็ร้านยังเปิดทุกวันอีกด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถมาถ่ายรูปเห็นเครื่องบินเห็นทะเลแล้วก็คาเฟ่สวยๆแล้วก็มีกาแฟอร่อยให้กินด้วย ไม่ต้องไปถึงภูเก็ตกันเลยทีเดียว นราธิวาสที่นี่ก็มีนะ ส่วนอาหารที่เรากินเราจะกินอะไรบ้างแล้วก็อร่อยแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะว่าเรากินอะไรกันบ้าง บรรยากาศชั้นสองของร้าน Summer Thon นะครับ เป็นลานโล่งน่าจะมีเอาไว้ทำกิจกรรมได้นะ แล้วก็น่าจะสามารถเอาไว้ถ่ายรูปได้ด้วยเหมือนกันนะ ทะเลสวยมาก แสงแดดช่วงประมาณห้าโมงเย็นเนาะ บรรยากาศดีมากเลย แดดไม่ร้อนจนเกินไป มีลมพัดกำลังดี สำหรับอาหารและเครื่องดื่มของร้าน Summer Thon นะครับ รสชาติดี ราคาเหมาะสม บรรยากาศร้านดีมากนะครับ ร้านเปิดทุกวันไม่ได้หยุดวันจันทร์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ